พอดีเนี่ย ขับรถแซงคิวผมมาผมต่อแถวมานี่ เนี่ยเขาบอกว่าเป็นชมรมของเขา
ชมรมอะไรอ่ะ
อ่าเขาบอกว่าเขาสามารถแซงคิวผมได้
ก็นี่ตำรวจเขาก็มาตรวจอยู่เนี่ยเป็นประจำ
นี่ไง อ่าพี่คุยออกมาคุยหน่อยเมื่อกี้พี่บอกว่าเป็นเป็นชมรม
เออใช่ก็เนี่ยตำรวจเข้ามาก็เห็นเห็น
แล้วทำไมพี่ถึงแซง
มาตรวจ ท่านมาตรวจเป็นประจำใช่ป่ะก็เห็นรถจอดอย่างเงี้ย
อ่า ไม่แล้วทำไมเมื่อกี้ถึงแซงคิวผมล่ะ อ่าเมื่อกี้แซงคิวผมมาไหม
คุยกันอยู่แหมมันก็ทำงานด้วยกัน
ไม่แซงคิวไงแล้วบอกว่าเป็นชมรมไง
อะไรคุยกัน
เออ เออแล้วแล้วมึงอยากแซงก็เอาขึ้นไปดิเอาขึ้นไปดิคิวมึงอะ
นะไม่แล้วทำไมถึงแซงคิวล่ะเมื่อกี้ใช้สิทธิ์อะไรแซงคิว
ก็ในชมรม
ตอบตำรวจหน่อยดิว่าทำไมถึงแซงคิวได้
ที่โรงพยาบาลเขาไม่ให้แกจอด พวกผมก็เลยอยาก
ดังๆพี่ดังๆดังๆ
เพราะอะไรเพราะอะไรไม่ให้อ่ะ
คือแกมีปัญหาเรื่องสุขภาพร่างกาย คือแกจะนอนไม่ค่อยดีนอนไม่นั่น
อ๋อ จ้ะ
ก็เลยให้มารับที่นี่ที่เดียวจุดที่จุดเดียว
อืม
พวกผมก็เลยคุยกันให้ยกให้แกซะจุดนี้ ใครมาก็ต่ออย่างนี้เอาอ่า
เออ ก็คุยกัน คุยกัน
ใครยกให้แกอะพี่
นะ
เราก็ต้องคุยกัน
คือในกลุ่มนะครับ
ในกลุ่ม
แล้ว
เขาเห็น
อะไรเราคุยกัน
เห็นพร้อมกันครับเขา
ไม่อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปตำรวจยังไม่จบเลยทำไมถึงได้ไปล่ะ
พี่ผมมีงานนะพี่ผมไม่ได้มา
คุณเออ
ไม่แล้วนี่งานไหมเนี่ยผมผมประชาชนเนี่ยผมแจ้งเนี่ย
ขอโทษนะเจ้าหน้าที่เขางานเยอะครับเขามีเขามีงานเยอะครับ
พี่ผมต้องวิ่งรถ
ไม่แล้วนี่นี่ไงผมแจ้งอยู่เนี่ยผมแจ้งตำรวจอยู่เนี่ยมันมีเรื่องไง
เขาไม่ได้มีจุดนี้จุดเดียวครับ เออแค่แจ้งขึ้นไปข้างบนนะครับตัวนี้มันมันเรื่องไม่ใช่เรื่องเออ
อ่า ไม่ใช่เรื่องได้ไงพี่
คือยกให้เขาแล้วนะครับ
ไม่ใช่เรื่องได้ไงนี่มันเป็นเรื่องไง
เรื่องแซง
แล้วพี่พี่พี่มาคุยต่อพี่
เรื่องแซงอย่างเดียวใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวพี่ผมคุยเองพี่ถ่ายผมนี่ผม
อ่า อ่าเอาเอา
พี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่อยู่ฝั่งนั้นเชิญข้างในมันปลอดภัย
นี่เราไม่ได้วิ่งแถวนี้
อ่า
มานี่มานี่ครับเดี๋ยวผมจะอาถ่ายผมเลยนะ
อ่าเอา
พี่มีเรื่องอะไร
คนนี้เขาแซงผม
ไม่ใช่แซงใครแซงพี่
นี่ไง
อันนี้นะผมจะพูดตรงๆนะตรงนี้เราไม่ใช่วินเป็นพี่น้องร่วมอาชีพแท็กซี่ด้วยกัน
ครับ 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 ครับ
พี่ให้ป๋าแกวิ่งที่นี่ที่เดียวเพราะว่าป๋าก็โดน complain มาจากโรงพยาบาลไม่สามารถรับลูกค้าโรงพยาบาลได้
อ่า อ่า
เห็นใจป๋าเขาก็เลยป๋าให้วิ่ง
แล้วทำไมแกมาแซงผมล่ะ
แกแซงผมแกแซงพี่เหรอแซงแบบไหนพี่
อืมใช่ ก็ผมต่อแถวมาแล้วแกขึ้นมาแซง
อ๋ออันนี้คือพวกผมน่ะเห็นใจเขาเพราะว่าเขาวิ่งโรงพยาบาลไม่ได้เขาวิ่งร่วมในคอนโดไม่ได้
อืม เพราะว่า
ก็เลยให้ป๋าแกวิ่งตรงนี้เขา complain โรงพยาบาล
ทำไมแกถึงวิ่งรถ
complain มา
คอมเพลนว่า
complain มาว่าป๋าเขาขับรถไม่สุภาพขับรถนั่นโดน complain มาพี่เข้าใจไหม พี่ฟังก่อนพี่อย่าเพิ่งโวยวาย
อืมอืม อืม
พี่ฟังว่าทำไมป๋าถึงต้องให้วิ่งตรงนี้ป๋าแกวิ่งวันหนึ่งสามเที่ยวพี่
อืม อ่าแล้วอยู่ๆแกมาแซงผมผมจะรู้ไหมเนี่ย
ก็ไม่ก็นั่นแหละพี่อย่าเพิ่งโวยวายดิ
ก็ผมบอกเดินมาบอกพี่แล้วอ่ะ
เขาแซงพี่พี่ก็วนไปทางโน้นพี่ก็วิ่งร่วมพวกผมปกติ
อืม
แค่นั้นเองพี่เข้าใจยังครับแต่ว่าพวกผมน่ะให้เกียรติป๋าเขา
อ้าวแล้วแล้ว อ้าวแล้วถ้าพรุ่งนี้เอ้ยคนนู้นก็มาแซงผมคนนี้ก็มาแซงผมผมทำไงอ่ะ
ไม่แซงไม่ได้พี่มาบอกผมเลยไม่มีใครแซงยกเว้นป๋าคนเดียว
อ่า อ่า
หกเจ็ดสิบคันเขารู้กันหมด
พี่ฟังก่อน ป๋าอย่าเพิ่งอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ
อ่าแล้วผมไม่รู้ไงผมไม่รู้ไง
อ่าพี่ฟังผมพี่ฟังผม
ผมก็ต้องสาเดินมาบอกพี่
อืม
เฉพาะป๋าคนนี้คันเดียวหกเจ็ดสามห้า
อืม
ทางโรงพยาบาลเขาไม่ให้วิ่งทางโรงพยาบาลขอร้องมาพี่เข้าใจไหม
ป้าไปทำอะไรผิดเรา
ก็ไม่ก็ไม่ได้ผิดอะไรมากมายแต่แค่อาจจะไม่สุภาพหรือว่าขับรถไม่ดี
อืม
เข้าใจที่ผมพูดไหมพี่
อืม
ก็เลยแท็กซี่ด้วยกันเราก็เห็นใจกันออกความเห็นไปว่าอ่ะถ้างั้นก็ป๋าก็วิ่งอยู่ตรงนี้
อืม อืม
ลูกค้าบางคนเขายังไม่ขึ้นรถป๋าเลยต้องเดินมาขึ้นตรงนี้
อืม
ทีนี้ก็เลยให้เกียรติป๋าแกวิ่งวันหนึ่งสามรอบพี่
อ้าวแล้วถ้าผมกับเพื่อนเพื่อนผมมาแล้วโดนแซงคิวคนอื่นเขาจะรู้ไหม
ไม่มีใครแซงพี่เข้ามาเลยพี่ออกมาแสดงตัวด้วยว่าพี่มาไม่ใช่พี่อยู่ดีพี่จะม้วนพี่รู้ได้ไงว่าผมวิ่งกันแบบไหน
อืม อืม ผมก็ต่อแถวมาไงผมก็ต่อแถวมาไง
จอดจุดแรกจุดอันนั้นแหละ แล้วพี่รู้หรือเปล่าว่าต้องต่อยังไง
เนี่ยไงผมต่อมาเรื่อยๆไง
แล้ววนยังไงก็นั่นแหละไม่มีใครไล่
แล้วแล้วแล้วผมไปแซงคิวใครยังอ่ะถามก่อนผมไปทำผิดยัง
ก็นั่นแหละพี่มาอธิบายให้พี่ต้นเหตุของเรื่องคือป๋าใช่ไหมอันนี้พี่เข้าใจหรือยังที่ผมอธิบายให้ฟังอธิบายหรือยัง
ใช่ อืม
ไม่เข้าใจหรอกไอ้คนคนนี้
เย็นลงหรือยัง
เย็นลงแต่ผม
อ่ะถ้าเย็นลงผมจะเย็นลงด้วย
เออ
เราต้องคุยด้วยเหตุผล
แต่ผมก็ไม่พอใจที่มีคนแซง
ก็ไม่เป็นไรก็คือให้เขาแซงไปพี่ก็วนไปต่อทางนู้นพวกผมทำกันแบบนี้จริงๆ
อืม อืม
คือให้เกียรติป๋าเขาวันหนึ่งป๋าเขาวิ่งสามรอบพี่
อ่า คือคือผมนะผมคิดว่าเอ้ย ผมวิ่งมาเอ้าทำไมคันนี้แซงเอ้าแล้ว
อ่า เอาผมรู้ความรู้สึกพี่แล้วใครมีคนแซงก็อ่า
อ่าแล้วคันนู้น พออีกคนมาเอ้าแซงพี่ยอมได้ไหม
ไม่มีใครแซงไม่มีใครแซง
ถ้าพี่ไปวิ่งที่อื่นแล้วมีคนมาแซงพี่ยอมรับไหม
ไม่ยอม
อ่านี่ไงผมก็ไม่ยอมไง
อันนี้คือพี่ไม่เข้าใจไงตอนนี้พี่เข้าใจหรือยัง
อ่ะเขาเข้าใจ
อ่านั่นแหละถ้าพี่มาพี่มาได้เลยต่อแถวปกติ พี่ก็วนปกติเนี่ยไม่มีใครแซงพี่ยกเว้นป๋าคือป๋าเขาจอดได้ที่นี้ที่เดียว
อืม อืม อืม
เข้าใจที่ผมพูดไหมพี่
ก็พอเข้าใจ
อ่าถ้างั้นพี่ใจเย็นลงนะพี่เข้าใจยังพี่จะวิ่งต่อพี่ก็วิ่งมาได้เลย
อ่า
ไม่ใช่ปัญหาใหญ่พี่
อืม
แค่แค่ขอแค่ป๋าคนเดียวพวกผมออกความเห็นกันว่าสงสารป๋าเขา
พี่ออกความเห็นนะผมไม่ได้รู้ความเห็นพี่ด้วย
ป๋าก็วิ่งแค่สาม ก็ใช่ไงพวกผมในกลุ่มเนี่ยในทีมงานที่วิ่งอยู่ประจำเนี่ยเขาคุยกัน
อืม
พวกผมไม่ใช่วินพี่
อืม
พวกผมแค่วิ่งประจำมีที่ทำมาหากินพวกผมใจเดียวกันทำงานร่วมกัน
อืม แล้วป๋าแกมาบอกว่าเฮ้ยผมมาหาเรื่องผมมาป่วนพี่คิดว่าผมมาหาเรื่องผมมาป่วนไหม
อันนี้ผมไม่ทราบว่าพี่มาหาเรื่องหรือเปล่าผมไม่ทราบ
อืม ผมมาหาเรื่องผมมาป่วนพี่ไหม
ไม่ก็ผมอ่ะผมก็เดินมาอธิบายให้พี่ฟัง
เขาอธิบายพี่ฟังหรือเปล่าล่ะ
อืม
พี่ฟังผมพี่ก็ไม่ฟังผม
เออ
อืม
ว่าทำไม
ถ้าพี่ฟังผมผมบอกอ่ะเขา
ทำไมเป็นพี่คนนี้ทำไมต้อง
อืม
ขอยกเว้น
แซง
รถห้าหกสิบคันเขายกให้ด็อกเตอร์หมดคันเดียว
เออ ป๋าเขาวิ่งวันละสามรอบ
อืม
ถ้าเป็นพี่อยู่กลุ่มกับผมนะอยู่ร่วมกันอย่างเงี้ยพี่จะสงสารป๋าไหม
อ่า
อืมถ้าถ้าถ้าผมรู้บางอย่างผมก็เข้าใจยอมรับนะแต่นี่ผมไม่รู้ผมไม่เข้าใจอะไรทั้งนั้น
อันนี้ผมไม่รู้ อันนั้นแหละพี่ก็ใจเย็นๆอย่าเพิ่งร้อนก็นั่นแหละ ผมถึงมาอธิบายให้พี่ฟังไงว่าทำไมถึงต้องยกให้ป๋าเขา
อ่า
วี ไอ พี จอดตรงนี้ใครจะต่อตูดใครจะก่อนป๋าจะมาจ่อพวกผมก็ต้องวน
อืม
อันนี้คือเรื่องจริงถามป๋าดูก็ได้พวกผมทำอย่างนี้มาเป็นเดือนแล้ว
ผมก็มาจอดบ่อยนะผมก็ต่อวนมานะผมก็ต่อวนมานะ
ก็ไม่ว่ากันพี่ พี่ก็จ่อมาดิ
ก็เมื่อก่อนนี้
แต่ผมก็เพิ่ง
จ่อมาเลย
ใช่
มาเจอนี่แหละว่ามีคนแซงคิว
ก็เมื่อก่อนนี้ใช่ตอนนี้เขาไม่ให้คุณด็อกเตอร์เข้าไปตรงนู้นคุณต้องเข้าใจ
ได้คือเขาโดน complain มาคือเขาไม่วิ่งร่วมที่
เขาไม่ให้คอมเมนต์
อืม
โรงพยาบาลเข้าใจไหม อันนี้พี่เข้าใจหรือยังทีนี้พี่จะวิ่งปกติก็ได้
อืม ก่อนก่อนแกแซงอ่ะ ก่อนแกแซงอ่ะถ้าคันอื่นรู้หมดทำไมแกไม่เดินมาบอกผมล่ะเอ้ยทำไมแกไม่เดินมาบอกมาอธิบายล่ะ
เขาอาจจะไม่ป๋าไม่รู้จักไงป๋าไม่รู้ป๋าไม่รู้
ที่ที่ที่จอดอยู่ตรงนี้ปาเขาอาจจะไม่เข้าใจเขาเคยยังไงเขาอย่างนั้น
อ่า เออ
ผมนึงเดินมาบอกพี่คนแรกเนี่ยเพราะผมจอดรถพี่อยู่อ่ะผมนึงบอกพี่เออพี่เขายกเว้นให้ด็อกเตอร์ผมก็รู้ว่าพี่อาจจะไม่รู้ผมเดินมาบอกพี่ไหมอ่าพี่กลับมาโวยวายใส่ผม
เออ อ่า อ่า
ผมมาผมก็มุ่งผมไม่อยากคุยกับพี่ไงผมบอกให้รอหัวหน้าโอ๊ตมาคุยอ่ะพี่ก็ยังบอกว่าไม่รู้จักหัวหน้าโอ๊ต
อืม
เออผมก็ไม่อยากรู้ยัง
อันนี้พี่เข้าใจยังอ่ะพอแล้วป๋าพี่เข้าใจยังอ่ะครับทีนี้อ่ะโอเคทั้งนั้นพี่สบายใจนะ
อ่าเข้าใจเข้าใจงั้นคือคือมีหนึ่งคันนะที่แซงนะคันอื่นไม่แซงนะ
มี
อ่า
มีแค่คันนี้คันเดียวแล้วป๋าแกจอดได้ที่นี่ที่เดียว
อ้าว
ตามเรา จะวงเออจะเวียนตามเราไม่ได้จะเวียนตามพวกผมไม่ได้เพราะว่าทางโรงพยาบาล complain มาพวกผมก็ต้อง
อ่า
save ทางโรงพยาบาลไว้เป็นหลัก พี่เข้าใจหรือยังครับ
อ่าก็เข้าใจ
อ่ะอย่างเงี้ยอย่างผมจอดอยู่
ทำทำไมไม่ไปแก้ตัวให้โรงพยาบาลล่ะว่าป๋าแกไม่ได้ทำอะไรผิดให้แกเข้าจอดหน่อย
ก็เขาทำผิดไง
เขาแก้ผิดแก้ผิดร้ายแรงไหมล่ะ
ไม่คือบางบางครั้งลูกค้านั่งแล้ว คือมี
อ่า
ลูกค้ามีความรู้สึกว่า
เออ
ไม่ปลอดภัย
อ่า
ทางโรงพยาบาลก็เลยขอร้อง
อ่า
พี่เข้าใจที่ความหมายที่พวก
มา
ลูกค้าเอาสมมติเอานี้ผมเข้าข้างป๋าแกนะ
ผมอธิบายไหม อ่าเข้าข้างได้เข้าข้างได้ผมไม่ว่าพวกผมแต่ก่อนพวกผมก็เข้าข้างป๋าเออ
อ่าสมมตินะ อ่าสมมตินะ สมมติแกโดนร้องเรียนแค่หนึ่งคันน่ะ
เออ
ให้แกไปแก้ตัวเอาดิว่าคันอื่นดูว่าคนอื่นร้องเรียนแกด้วยไหม
พี่รู้หรือเปล่าว่าให้ป๋าแกไปวิ่งกี่ครั้งแล้วและโดน complain มากี่ครั้งแล้วพี่รู้ไหม
ผมก็ไม่เข้าใจทำไมแก
ก็นั่นแหละพี่
แกทำไมถึงโดน complain เยอะอย่างนั้นล่ะ
ก็แกขับรถไม่ดีไงก็แกมันไม่รู้สึกไม่ปลอดภัยนะเข้าใจไหมลูกค้าเขา complain มาพี่เข้าใจตรงนี้ก่อนประเด็นแรกทำไมว่าป๋าถึง
สรุปว่าพอแกโดน complain ตรงนู้นพี่ก็ให้แกมาแซงคิวผมได้
ไม่ใช่ว่าแซงคิวพี่พี่ฟังพี่เข้าใจที่ผม
อ่า
ก็เข้าใจ
พูดไหม
อ่ะโอเค
เออ
คุยกี่คนแล้วเนี่ยกับพี่
คุยหลายคนพี่เขาไม่เข้าใจอ่ะพี่เขาจะลังหาประเด็นประเด็นเรื่องอย่างเดียวเลยอ่ะ
หลายคนแล้วนะนับหนึ่งสองสามสี่ห้า น่าจะเจ็ดคนแล้ว
อืม
อธิบายให้ฟังแล้ว
เจ็ดคน อันนี้ข้อมูลที่พี่ได้ไปนะแต่ละคนเนี่ย
เออ
มันแนวทางเดียวกันไหม
แนวทางเดียวกัน
โอเคอ่ะแนวทางเดียวกันทีนี้
เออแล้วพี่จะเอาประเด็นไหนมาเพิ่มอ่ะ
อืมสรุปว่า
พี่ชัย
คน
ฟังผมนะอีกอีกหนึ่งอีกหนึ่งข้อความนะ
อ่า อ่าฟังฟัง
อันเนี้ยเราถือว่าแกน่ะ เป็นผู้สูงอายุ
โอเค
ที่เราให้เพราะอะไรไหม
อ่า
ให้เพราะว่าหนึ่งวิชาชีพเดียวกัน
อ่า
ถูกไหม
อ่า
วิชาชีพเดียวกัน ไม่ว่าจะโรงพยาบาล complain อะไรก็แล้วแต่ ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าจิตจิตใต้สำนึกของมนุษย์อ่ะคนที่เป็นอาชีพเดียวกันวิชาชีพเดียวกันเราต้องให้โอกาสกัน
อ่านั้นผมก็ไม่ผมไม่เดือดร้อน
นิดนึง แต่ผมไม่โทษพี่เอานั้นผมเข้าใจพี่จะมีตังค์เท่าไหร่ผมไม่รู้พี่จะรวยแค่ไหนผมไม่รู้
ไม่ไม่ไอ้ที่พูดอย่างเงี้ยผมไม่เดือดร้อน
แต่ แต่ทีนี้ว่าผมอยากให้พี่มองเห็นภาพว่า
เออ ผมเข้าใจคำว่าวิชาชีพอ่ะช่วยผมเข้าใจ
ผม ผมอ่าแต่นี้ผมอ่ะอาจจะรู้ว่าพี่น่ะไม่เข้าใจเพราะหนึ่งบางทีเข้ามา
ผมไม่เข้าใจที่เขาแซง
อ่าบางทีเข้ามาไม่เข้ามา แต่ด้วยการที่ว่า อ่าปากว่าจะคุยถึงนู้นอาจจะคุยพี่อาจจะไม่เข้าใจ ใช่ไหมแต่พอเราหลายๆคนเข้ามาพูดแล้วมันเป็นแนวทางเดียวกัน
อืม อ่า
ถูกไหมก็คือเราให้อย่างที่เขาพูดอธิบายให้พี่ฟังไปเลยพี่ชัยว่าต้องให้จอดคือลักษณะว่าพี่อาจจะอยู่ตรงนั้นหรือผมอาจจะอยู่ตรงนั้นแต่พอเราเห็นว่าแกมาเราจะให้แกเพราะหนึ่ง
อืม
โรงพยาบาลเขาจอดไม่ได้
อืม
เขารับลูกค้าไม่ได้ทางโรงพยาบาลเนี่ยคือเรียกคำเรียกเรียกตัวแทนขึ้นไปแล้วแล้วเขาบอกว่า ทางป่าเนี่ยรับเราบอกบุคลากรของทางการแพทย์เขาไม่ได้เลย
อืม
แต่เรามีจิตใต้สำนึกคือว่าแกอายุขนาดนี้แล้วจะให้ไปตะวอนตะลอนตะลอนตะลอนหากินอ่ะ
วิ่งวันละสามเที่ยว
สงสาร
สามเที่ยวสี่เที่ยวไม่เกิน
วันหนึ่งที่แกอยู่ตรงนี้เผลอๆใช่ไหม ลูกค้าบางคนเห็นแกนั่งอยู่
เกินไปครึ่งเนี่ยบางทีอ่ะ
เขาก็เดินไปขึ้นคันอื่นซึ่งแกก็รับสภาพได้
เออ
ทุกคนก็รับสภาพแกได้ ด้วยวิชาชีพของทุกคนด้วยความสงสาร ให้แกไป
อืมอันเนี้ย
บางทีผมเนี่ยยังผมยังเลื่อนออกจากแกเลยให้แกไปต่อ
อืม อ่าอันเนี้ยแกแซงคิวผมแล้วผมออกมาโวยวาย
อ่า อ่า
ผมมาหาเรื่องพี่ไหมเอา
อันนี้คือการไม่หาเรื่องผมฟังเพราะเราคุยกันได้แต่ด้วย
โอเค
อารมณ์ของพี่ ด้วยอารมณ์ของพี่ที่คุยอย่างเงี้ยแกแก่แล้วผมเรียกแกป๋าอย่างเงี้ยผมเรียกแกพี่ อาจจะอายุเท่ากันกับผมก็ได้ผมก็เรียกพี่แต่พอการสื่อสารมันน้อย
อืม
การเข้าใจพี่อาจจะคิดว่าเฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอมึงเอากันอีกแล้วเหรอเอากันอีกแล้วเหรอ พี่ฟังผมไม่มี
ถูก ผมผมคิดอย่างนั้น
<laughs> เชื่อผมดิ
อืม
อ่าทุกอย่างอย่างที่ข้อมูลที่พี่ฟังมาแปดคนน่ะเจ็ดคนน่ะรวมผมอีกคนนึงน่ะ
อืม
เป็นแนวทางเดียวกัน
อย่างตรงเนี้ยถ้าใครอยู่ตรงนี้บ่อยๆจะเห็นว่าผมมาบ้างไม่มาบ้าง
เอาใช่เนี่ยผมเห็นเนี่ยผมถึงกล้าพูดกับพี่ว่าบางทีพี่ไม่ได้มีข้อมูล
นะ อ่า อ่าแต่แต่สามารถมาบอกผมได้นี่ไม่ใช่ว่าเฮ้ยปล่อยรถนู้นผมไม่รู้ว่าใครมาแซงผมผมไม่รู้เรื่องเลย
อ่าไม่ได้มีข้อมูล เพราะว่าสมาวะบางคนที่อย่างที่บอกว่าบางคนเมื่อกี้บอกเขาบางทีเขาไม่กล้าที่จะลงมาคุยกับพี่หรอกเพราะว่าไม่หนึ่งเขาไม่ได้กลัวหรอก
อืม อืม
ไม่ได้กลัวพี่ว่าพี่ใหญ่โตขนาดนี้เลยแต่
ผมก็ไม่ได้ใหญ่โตผมไม่ได้ใหญ่โต
พอเข้าไปคุยปุ๊บเนี่ยอย่างป๋าก็ลงไปคุยพี่ปุ๊บโดนตูมเดียวเลยป๋างงเลยป๋าเริ่มไม่อยากคุยแล้ว เพราะพี่ไม่ฟังเหตุผล
ผม ผมก็ไม่ฟังเหตุผลใครเพราะหนึ่งมีคนมาแซงผมไง
อืม เข้าใจเข้าใจ
อันนี้พี่มากันหลายคนผมก็ต้องฟังไว้ก่อนแล้ว
โอ้อันนั้นไม่เกี่ยวเพราะว่าการที่คุยน่ะมัน
แล้วพี่พวกผมพูดในทางเดียวกันไหม
โอเค
คุยได้นี่เออ
อันนี้พี่เข้าใจแล้วเนาะอ่า
โอเค
เออ
แต่พี่มีอะไรที่ยังสับสนอยู่ไหม
ทีนี้ก็มีแค่นั้นที่เหลือไม่มีอะไร
ไม่มีไม่มีแซงไปคันหนึ่งก็คือคันหนึ่ง
ตอนนี้อ่า ก็มีแค่ป๋าคนเดียว
อืม มีคนเดียวผมให้คน
อ่า
มีแค่คันเดียวนอกนั้น
เดียว ถ้าคนอื่นมาแซงผมเดี๋ยวผมโวยยิ่งกว่าพี่อีก
ไม่มี เออ
ผมกล้าพูดเลย
อ่าโอเคพี่ตามนั้น
อ่าถ้าพี่เข้าใจแล้วก็จะได้สบายใจกัน
เออ
อืม
ทั้งคู่
แม่เรา